โยโรวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Payday Crime War นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบว่าแนว เอ ฟ พี เอส Shooter ปล้นนะฮะท่านผู้ชมนะจัดทีมปล้นได้ด้วยนะครับนี่มันก็จะมีทั้งปล้นในส่วนของธนาคารนะครับปล้นแบงก์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล้นอ่าจิวเวลรี่หรือว่าปล้นอ่าเพชรอะไรพวกนี้นะครับปล้นได้หมดเลยนะครับนี่ผมจะมาเล่นให้ดูนะ ผมจะลองไปปล้นแบงก์กันดูก่อนนะเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะครับนี่สามารถ add ฟง add friend กับเพื่อนได้เห็นไหมนี่ add friend ได้นะเชิญพงเชิญเพื่อนได้ด้วยนะเกิดตรึงเกิดตรึงใครอยากเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปโหลดมาได้นะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับแต่ว่าต้องย้าย store ไปที่ออสเตรเลียหรือฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็โหลดนะครับแล้วก็เปลี่ยน store กลับมานะท่านผู้ชมนะหรือว่าลงแบบ เอ พี เค ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะท่านผู้ชมเนาะเกิดตรึงเกิดตรึงมาแล้วว่ามาแล้วว่า พี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรเท่าไหร่หรอกวันนี้นะพี่จะมาโชว์ตรึงโชว์ god ให้น้องๆเห็นสักหน่อยนะหลายคนถามว่าเอ้ยพี่โก้ไปเล่นเกมอันนี้ให้ดูหน่อยดิรออยู่อ่าได้เลยครับน้องวันนี้พี่จะเล่นให้ดูนะ ว่าพี่เนี่ยมันตัวตรึงตัว god แค่ไหนนะ เอาว่าเอาว่าเกิดตรึงเกิดตรึงมาอย่างแรกนะครับ เรามาเสร็จปุ๊บก็นะมันจะมีปุ่มหน้ากากนะ อันนี้ที่จริงเราควรไปสำรวจก่อนนะครับ เห็นไหมไปสำรวจก่อนนะเออ safe มันอยู่ตรงนี้อะไรยังไงนะครับโอเค ตรงนี้เนาะที่มันให้เจาะนะครับ นี่ เราต้องมาเจาะตรงนี้นะเราก็มาเดินดูก่อนสำรวจสำรวจได้คุณตำรวจครับ เออคุณผู้หญิงครับเออสำรวจสำรวจพื้นที่ก่อนคนดูนี่ ตู้ธนาคารธนาคารนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับเราก็จะมาลบลบมุมนะ เออเราก็ใส่หน้ากากนะครับ มุมล่างขวานะใส่หน้ากากโคตรตึง เอาว่ะ เปลี่ยนมาแล้วว่ะ พี่ได้เปลี่ยนไปพี่โคกเปลี่ยนไปยิงหัวก่อนเลยครับลากหัวตึงๆคมๆ ตัวประกันอย่าไปยิงนะคนดูนะ นี่มันโทรเรียกตำรวจแล้วโอเคแล้วก็ทำการแบบเจาะนะ แล้วเราก็ป้องกันไว้นะครับหมอบลงหมอบลง Put your cam down Put your cam down Come on bro Put your cam down
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
On the floor on the ground on the ground เฮ้ยโคตรตรึงก็ตรึงมาสำรวจก่อนนะครับแถวนี้ตำรวจมันจะเข้าฝั่งไหนได้บ้างบางที safe มันก็อยู่ตรงนี้นะบางที safe มันก็อยู่ตรงนี้อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ว่า safe อยู่ตรงไหนนะครับเราก็รอนะครับจนกว่ามันจะเจาะครบอะเห็นไหมรอบๆวงกลมถ้ามันเจาะครบเสร็จปุ๊บนะประตูก็จะเปิดแล้วเราก็เข้าไปเอาเงินได้ แล้วก็เอาไปใส่รถเราเห็นไหมเงาขาวๆไปใส่รถได้นะครับคุณดูเออตรึงเออตรึง พยายามอยู่ในวงไว้นะมันจะมันจะมันจะไวขึ้นนะครับ พยายามให้เพื่อนเราอยู่ในวงกันเยอะๆนะครับ เจาะเลยเจาะเลย เจาะเลยเจาะเลยเจาะแบบตึงๆเจาะแบบตึงๆ เอาวะเอาวะ ไอ้บอดเรายิงตำรวจไปแล้วว่ะยิงสวัสดไปแล้วสวัสด อ้าว Put your cam down Drop the weapon drop the weapon เนี่ยคนดูนะ วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ ยิงเลยไม่ต้องวางอาวุธลงหรอก มึงอะลงไปนอน เอาว่าว่าอุ้ยตำรวจแม่งเข้าฝั่งนี้ได้ไงวะ ไกลแล้วไกลละ เฮ้ยเพื่อนตำรวจมา ไกลแล้วไกลแล้วเอ้ยเอ้ยเอาเลย Come on man นี่นี่ไปเข้าไป หยิบเงินเร็วไอ้กรวก ว้าโดนยิงตูด คุ้มกันหน่อยเพื่อน เก็บเงินให้ สี่ก้อนตึงๆ สองพันห้าว่ะ ลงทุนมาห้าร้อยไปพวกไป let's go วิ่งฝ่าไปเลยครับคนดูนะรอบนี้ โอ้ตำรวจเยอะเกิน โอ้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 เจ็บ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 โอ้จะตายจะตายจะตายเฮ้ยแล้วเพื่อนไปไหนกันหมดวะ อ้าวจะตายแล้ววิ่ง โอ้ยจะตายจะตาย เออเอาเงินใส่นี่ชนะครับโคตรตึงโคตรตึง เอาว่าเอาว่าพี่โคกแม่งตึงจัดเลย เห็นไหมเราก็จะได้เงินมานะครับเราได้มา สองพันห้าร้อย นะคนดูนะ เฮ้ยบอยเฮ้ยแต่ผมไม่เข้าใจด่านจิวเวลรี่ว่ะนะแต่ผมจะไปลองเล่นให้ดูนะด่านจิวเวลรี่เอ้ยผมเปิดกล่องเลยแล้วนี่เปิดเซฟ เอาว่าเอาว่า บุ้ม ว้าวได้ชุดสูทว่ะอุ้ยชุดอุ้ยชุดใหม่ปืนใหม่เชดเอาว่า ไปที่ loadout เลยด้านล่างคนดูใส่เลยเนี่ยปืนได้อะไรมาใหม่ sniper ด้วย equip เลยมี scope ไหม scope ยังไม่เปิดนะคนดูนะ scope เวลสองโอเคไม่ต้องใช้ scope หรอกครับเอ้ยมีโอ้มี snipe โหดด้วยว่า Barrett เอาว่า ตึงเปรี้ยเลยนะตึงเปรี้ยนี่ปืนพกปืนพกยังไม่เปิดมีชุดสูทได้ใส่ดา heavy ว่ะใส่ชุด heavy เลยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งช้านะจะบวกอะไรเยอะแยะขึ้นมาเลยนะเนี่ยดูดิ เออเต็มชุดว่า เอาดิเอาดิ snipe อะไรเป็ดน่ะเอาน่ะเอาอะไรเป็ดไปปล้นดิคนดู พี พี save เฮ้ย connection เฮ้ยเงินมันบวกเพิ่มเปล่าวะ เราเลือกได้นะเลือกด่านได้ที่เราจะไปเล่นนะครับเห็นไหม นี่ Enter Bank อย่างเงี้ย Case Bank เนี่ย เอออันนี้ Crash Epic อ๋อนี่ Objective ไปเฉยมาสอนแล้วเฉยนะครับนี่ Jewelry นะ Jewelry บอกว่าอะไรชุด Jewelry หกหกกล่องแล้วก็เอาเข้านั่นแล้วก็ ไปอ๋อโอเคไม่มีปัญหา Jewelry จะยากหน่อยนะผมคิดว่านะครับ มา ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป ถึงเฮ้ยเจเวลรี่ไว้ก่อนดีกว่าผมว่า <laughs> ไปแบงก์ก่อน แบงก์น่าจะฟาร์มไวสุดนะมันเลือกได้นะครับเลือกแบบ normal หรือเลือก hard ก็ได้นี่แล้วแต่นะผมจะเลือกแบบ อ่าเลือกแบบ easy ก่อนเนาะคุณดูเนาะ ฮ่าฮ่า boy พี่ก็ไม่อยากจะโม้น้องๆเท่าไรหรอกนะฮะเพราะพี่มันตัวตึงตัวกรอดอยู่แล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย มาย่างมาย่างรอนะครับมันกำลังค้นหาเม็ดเลยนะครับ มาแล้วว่ามาแล้วว่าพี่คุกมาแล้วว่า นักปล้นในตำนานนะคนดูนะ เฮ้บอย โคตรึงโคตรึง ไปดิ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับคนดูนะไม่ต้องสำรวจสำรวจหรอกอาจารย์ด่านนี้เราเล่นเป็นอยู่แล้วใส่เลย ชวบเหม่งมีอะไร นี่สไนครับยิงดาวโคตรึงไม่ต้องพูดมากครับน้องลงไป นัดเดียวจอด อืม เจาะ วางโต๊ะเจาะ โต๊ะครับโต๊ะครับคนดู ลงไปน้อง จะแตกนะบอกก่อน on the ground on the ground นี่ผมปรับ white trigger มาไว้ตรงนี้ก่อน โอเคเขาเรียก air trigger เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้เก็บเงินเฮ้ยมีเงินลงบนพื้นเต็มด้วยว่ะเราขู่มันได้เหรอวะอ๋อเรารัดได้รัด อ๋อยกเลิกยกเลิกยกเลิกจับตัวมัน ไปไปไปพวกแกน่ะ ตัวประกันเรายกเลิกได้นะครับ เราจับพวกมันเป็นตัวประกันก็ได้เหรอ โอเคโอเคไม่จับนะเราเป็นคนดีนะเราเป็นเราเป็นโจรมีคุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข มึงลงไปดิ on the ground man on the floor เออเออเอาดิมึงยิงโดนตัวประกันนะบอกก่อน เดี๋ยวลิงนะเดี๋ยวลูกนั่งลิงยิงนะบอกก่อน นี่เดี๋ยวเป็นไงนะ ขาเก้าแปดตัวตึง ออกมาสำรวจก่อนดิ เร็วเพื่อน มีตำรวจตัวหนึ่ง นี่ดิ ดาวไปดิ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ประตูใกล้เสร็จแล้วบากะ อ้าวนี่ดิเป็นไงล่ะลิงลากหัวตึงๆเอ้ยเอาดิโคตึงมึงโคตึงพี่โคกแม่งมาเพื่อปล้นว่ะ มาเพื่อปล้นมาเพื่อปล้นเฮ้ย ไอ้ตำรวจมันเข้าไปทำไมตรงนั้น เก็บของนะครับคนดูนะเก็บเก็บให้หมดเลยสี่สี่อันก็ตึงแล้วนะ พอได้ตึงมือพอได้แบบว่าซอยจูเย็นนี่คนดู <laughs> ซอยจูเอ้า เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม เข้ามาทำไมมีเพื่อนไว้ทำไมก็ไม่รู้นะคนดูนะเพื่อนอย่างนี้ไปหาอย่าไปหาครบเลย นี่ไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงนั่นน่ะโดนลากหัวตึงๆน่ะกระสุนหมดอีก ตอนนี้ตัวเราหนักนะจะเดินช้าลงกว่าเดิม เราใส่กรอบด้วยกรอบเราแบบโคตรหนาโคตรตึงโคตรสุด ต่อไปน้อง ยังยิงไม่ทันเขา นี่ดิ นี่ดิเป็นไงล่ะ แต่ก็หนาเว้ยไลกว้าว ไลกว้าวเลยก็กู ไป แบก มาตรงนี้สวยครับพี่ victory แบบตึงๆจริงๆผมก็อยากไปเล่นด่านจิวเวลรี่นะแต่จิวเวลรี่มันยากโคตรผมลองไปเล่นมาแล้วนะท่านผู้ชมแม่งผ่านโคตรยากต้องมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ เออจิวเวลรี่มัน ตัวโหดๆมันเยอะนะ เอาว่าเอาว่า พี วี พี safe ยังยังไม่ผ่านนะครับ ไอ้ยังยังยังไม่แน่นั่นนะ เลเวลยังไม่อัพนะยังใส่ scope ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ผมเปลี่ยนปืนก่อนดีไหมไม่เอาเอาไปใช้ก่อน ไหนดู store ดิมีไหนให้ซื้อนี่มันจะเป็นแบบชุดเซ็ตอะไรพวกนี้ในของนะให้เติมได้ด้วยนะคนดูนะโกตรึงโกตรึงเติมโกก็ได้เติมเงินก็ได้นะครับ เอาวะเอาวะมันเอาเงินไปทำอะไรวะผมอยากรู้ ลองดูก่อนดิไว้อัปเกรดแน่นอนเลยนะผมคิดว่านะ ล็อก ชิปเมนนี่ไปดู เอ็ม สี่ แล้วก่อนดิว่าเราแต่งอะไรได้เพิ่มไหม อ๋อยังใส่ไม่ได้โอเค เอา snipe ดีกว่านะ snipe มันง่ายกว่าไหมคนดูโอ้ยเอาปืนกลดีกว่านะผมคิดว่าปืนกลไม่น่าจะ work กว่าว่ะ ปืนกลลงไปบวกเลยดีกว่า เราเกราะหนาอยู่แล้วไปลองเจวเวลรี่สักรอบหนึ่งดูดิ ลองให้คนดูดูนะครับมันจะได้เป็นบุญตาบุญแตด <laughs> มันจะได้แบบว่าเฮ้ยพี่โคแม่งลงมาปล้นเจวเวลรี่แล้วว่ะ แน่นอนครับน้องไม่ต้องห่วงครับพี่มาทุกวันครับ เฮ้เฮ้เฮ้บอย เกิดตรึงเลยอะพี่ รอรอรอ จุ๊บมิงจุ๊บมิงมีอะไรอะจุ๊บมิงอะมีอะไรเอ๊ะ มาว่ามาว่าตอนนี้มันกำลังเข้าแมปนะคนดู เฮ้ยมาแล้วว่ามีเวลาสิบนาทีเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะต่อรอบนะครับ ทำเวลานะ จุ๊บมิงมีอะไรอะจุ๊บมิงอะมีอะไรเอ๊ะจุ๊บมิงอะมีอะไรอะไปเลยดิ อย่างแรกที่เราจะทำก็คืออ่ารู้สึกว่ามันจะให้เข้าไปคีย์การ์ดใช่ไหมผมแปลงร่างมันก่อนเลย มา ไม่รอช้าครับคนดูเข้าไปก็ใส่กับตำรวจก่อนเลย Put you calm down man Put you calm down bro กวาดก่อนเลย เก็บเลยอ๋อมันเก็บได้เลยคนดูนะมันเก็บได้เลย มันไม่ต้องรอนะมันเก็บได้เลย เฮ้ยโอ้โห ต้องยิงต้องยิงค้นหาก่อน มันบอกว่าให้เก็บจิวเวลรี่ให้เต็มนะคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงตูด ตำไอ้เพื่อนเรามันไปไหนวะ ฮัลโหลเฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ยมึงมากูทำไมเนี่ยไม่ช่วยเลยเลยอ่ะ ไอ้เพื่อนเรามันมีฮิวเลือดด้วยว่ะ โอเคมันให้เก็บจิวเวลรี่ให้หมดสินะก่อนสิบนาทีนี่นะครับ โอเค pick up jewelry ตรงนี้เก็บได้ไหม ผมจำได้ว่ามันมีอีกห้องหนึ่งนะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน นี่นี่มันมีอีกห้องหนึ่งด้วยตรงนี้ ยิงเปิดไปเพื่อเก็บ เก็บครับสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ ต้องยิงเปิดก่อนนะตำรวจแม่งเต็มห้องกูเลยเนี่ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
เจาะเลยครับใช้เครื่องเจาะเอานะประตูนี่ ไม่มีคีย์การ์ดสินะ นี่เนี่ยไอ้คีย์การ์ดอยู่นี่โอ้ตำรวจมาโอ้โหเพื่อนนายมายืนทำอะไรนะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะแต่ละคนเนี่ย อ๋อเครื่องเจาะกูพัง ลงไปน้อง เปิด นี่เปิดคีย์การ์ดเฮ้ยเอาตำรวจอยู่ด้านในด้วย ทำลายเหรอ ให้ทำลายคอมเหรอหรือยังไง อืมทำลายคอมสักหน่อยไม่ได้ครับมึงให้กูเปิดทำไมเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยแบทเปิดทำไมวะ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยห้องนี้ เฮ้ย โอเคตรงนี้เป็น pick lock window แล้วเปิดหน้าต่างทิ้งไว้นะ โอเคเปิดหน้าต่างไว้หนีไว้หลบหนี มันยิงก็ได้นะไม่ต้องนั้นเออตำรวจมาเต็มเลยปะโถพี่แล้วทำไมมันต้องมากองกันอยู่ตรงนี้ด้วยพะโหล โอ้โหโอ้โหโคตรแน่นอือโคตรแน่นแม่ง ไม่กับซื้อสินค้าสินค้าลดราคา เฮ้ย on sale on sale เปิดห้างใหม่ Come on bro ว้าวเจ็บอืมอืม เอาว่าเอาว่าโคตรตึงอืออืออือ สวยครับพี่ดีครับเพื่อน ต่อเลยครับเก็บตรงนี้สักหน่อย ตรงไหนอีก ที่เก็บได้ เมียตบแต่ลบได้ มาเก็บกระสุนไว้หน่อยนะคนดูนะพยายามให้บอทเรามันยิงไปนะครับ ต้องลิงดีๆว่ะ เฮ้ยยิงมาเถอะเฮ้ยพี่ใส่เกราะมาหนาอยู่แล้วยิงไม่เข้าหรอก นาฬิกานาฬิกาแก้วแหวนเงินทองตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร เปิดยิงประตูมา อ้าว ลองหาดีๆสินะ โอเค โคตรึง ตึงเปรี้ยเลยพี่โคแม่งตึงเปรี้ยเลยน่ะ ทองตรงนี้โอเคแตะเก็บเรียบร้อยแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวทำไมมันกระตุกล่ะ เก็บมาครบหรือยังเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีตรงนี้อีกคีย์การ์ดอะเอาไว้ทำไมคีย์การ์ด ตรงนี้เหรอ ไว้รูดเครื่องตรงนี้เหรอ ผมยิงกล้องไปยังวะมันมีกล้องด้วยนะแถวนี้ เออเก็บให้หมดครับ ยิงมาเลยยิงมาเลยพวกเดี๋ยวบอทเราเคลียร์เอง เนี่ยมันไม่ค่อยเนี้ยมันหันไม่หันหันหันไม่เจอเนี่ยจิวเวลรี่เนี่ย เราต้องยิงตู้ไปก่อนสินะลืมโทษทีน้อง มันเอาด้ามปืนทุบลงไปไม่ได้เหรอ หมดยังวะ โอ้ยิงแรงนะเนี่ย สวยเก็บให้หมดครับ เฮ้ยเพื่อนยิงหน่อยนะปะโถเอ้ยแม่งโดนอยู่คนเดียวเลยเนี่ย โดนเซิงอยู่คนเดียวเลยเนี่ย <laughs> โดนเซิงโดนเซิง น่าจะหมดละมั้ง เก็บจนหมดแล้วนะมันให้เก็บให้หมดเลยนะเนี่ยคนดูไม่ให้เหลือซากเนี่ยโอ้ยเหลือเหลือตรงนั้นอีก เหลือเยอะจังวะ ไปยืนรับตีนให้เพื่อนเนี่ย โอ้ยกระเป๋าเต็มโอเคไปโหลดกระเป๋าก่อนหลบไปพี่หลบไปครับจ่าแป๊บนึงเก็บของทางครับ เอาไปใส่กระเป๋าก่อนเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับคุณดูนะ เอ้ยเอามาใส่รถก่อนใส่รถก่อน หกหมื่นหกหมื่นไปกระเป๋าเต็มแล้ว โอ้ยมากันเต็มเลยมากันทั้งกลมเลย โอ้ แม่งยิงกันสาดเสียยิงกันไปน้องพี่ไม่ยุ่งพี่ไม่ยุ่ง เก็บของก่อน ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร กระเป๋านี้ก็เก็บไม่ได้ด้วยนะคนดูประเด็น โกโกวาโกมีกินิสือมีดา โกโกวาโกกือกินิสือมีเอ้ยอ๋อทำไมเพื่อนเราล่วงเต็มเลยล่ะฮัลโหลผู้ชแคมแล้วแมน เพื่อนก่อนดิ เฮ้ย อือลุกขึ้นมา ดึงเพื่อนด้วย สวยบอทเรามาดึงเพื่อนอยู่แล้วนะครับ ผมว่าผมน่าจะลูดของจนหมดร้านแล้วนะ ใช่ไหม แล้วกูคีย์การ์ดมาทำไมวะ เนี่ยอันนี้มันห้องอะไรผมก็ยังไม่รู้เลย นี่จะหมดแล้วแหละตรงนี้มันไม่มีอะไรนะครับ ห้องมันโล่ง แต่แปลกว่าทำไมผมถึงไม่ผ่านวะ ผ่านได้ไงอ่ะ โอเค น่าจะหมดจริงๆแหละผมคิดว่านะ เอาของไปโหลดใส่ตู้ก่อน หมดแล้วแหละแถวเนี้ย ตำรวจก็หมดด้วยโดนกูยิงตายหมดเลย อ้าวยังเหลืออีกเหรอเนี่ย โอ้โห เพื่อน โอ้โห โอ้ตีนตีนตีนเกาะว่าไม่อยู่แล้วเนี่ย อ๋อจะตาย โอ้โหตำรวจแม่งยังโหดไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจคัสสอง low ammo เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพวก โอเค pick up the jewelry โอเคครบหมดแล้วไป หลบหนีครับ ไม่สนแล้วตอนนี้วิ่งอย่างเดียว คือรถ แล้ว <laughs> อะไรกูแล้วเลยกกู เรียบร้อย victory เป็นไงล่ะได้เท่าไหร่วะรอบนี้ เฮ้ โอ้สี่พันเจ็ดเลยเหรอ แหมจิวเวลรี่เรามาตั้งเยอะนะเมื่อกี้นี้นะ โคตรึงโคตรึง สิบมิลโอเค เพนนาวไม่ได้ตัวนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็คือเกม Payday Crime War นะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับเป็นแนวแบบว่าปล้นธนาคารปล้นร้านทองปล้นร้านเพชรอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะอืม ไปโหลดกันมาได้นะครับมีให้เล่นทั้ง iOS Android นะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับเปิดเล่นในส่วนของอ่า Store ออสเตรเลียกับฟิลิปปินส์นะทั้ง iOS และก็ Android เลยใครอยากโหลดก็ไปโหลดกันมาได้นะโหลดลงแบบ เอ พี เค ก็ได้ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปครับสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวไปก่อนนะครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire และ Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานไลฟ์ official ถึง สามแสนคนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะครับท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าเติมตรงในเกม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมนะไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะแล้วก็เกมอื่นก็มีให้เติมนะครับอย่างเช่นตัวเกม Roblox นะ Roblox ก็มี Roblox Gift Card ให้เลือกเติมด้วยนะครับอืม Roblox Gift Card ก็มีให้ได้เลือกเติมด้วยนะครับไปเติมกันได้นะครับที่เว็บ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะเออไปเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงโคตรึงเฮ้ยได้ปืนใหม่มาว่า Falcon เอาว่าเอาว่าตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว